เอานะคะนักเรียน วันนี้นะคะครูบอกแล้วว่าเราจะมาทบทวนกันนะคะ ครูบอกว่าให้นักเรียนไปเตรียมหนังสือแบบฝึกพอวไว้ แล้วก็เอาใบความรู้ที่ครูแจกไปสุภาษิตคำพังเพยนะคะ ทีนี้ครูจะมีตัวอย่าง สำนวนและสุภาษิตไทยมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนอาจจะไม่ค่อยเห็น ครูจะอ่านให้ฟังนะคะ เอาไว้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเวลาเราทำแบบฝึกจะได้รู้เรื่องนะคะ ในนี้เขาก็จะเรียงพยัญชนะให้เราเลยนะคะ เข้ามาอย่างละหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นเอง ใครที่ยังไม่ได้ทำภาพสุภาษิตส่งครู ทำแล้วส่งมาด้วยนะคะ มีเพื่อนๆก็ทำมาสวยๆหลายคนเลย ครูเย็บเป็นเล่มไว้แล้วด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่ง เอามาดูนะคะ ในนี้เขาให้มีคำว่าไก่ได้พลอย เห็นไหมคะ หมายความว่าการได้รับของมีค่า แต่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับตนเอง เห็นไหมคะ ไก่มันเห็นพลอยมันกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสู้ข้าวเปลือกก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายความว่าลงทุนมากเกินความจำเป็น เห็นไหมคะ เราลงทุนมากเกินความจำเป็น ต่อไปนะคะ ขึ้นด้วยคอควาย เขาบอกว่าคางคกขึ้นวอ หมายถึงคนเคยมีฐานะต่ำต้อย เมื่อได้ดีมีฐานะแล้วก็โอ้อวดหยิ่งพยองนะคะ นักเรียนฟังไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดจะได้นึกออกนะคะ อันนี้เขาบอกว่าฆ่าช้างเอางา ไหมคะ ช้างตัวเบ้อเร่อเท่อเลย เอาแต่งาอย่างเดียว หมายความว่า ทำลายของใหญ่เพื่อให้ได้ของเล็กซึ่งไม่คุ้มค่านะคะ ต่อไปนะคะ งูกินหาง เห็นไหม เขาบอกว่าทำกิจกรรมต่อเนื่องไม่จบจนกระทั่งตัวเองเนี่ยเดือดร้อน ดูสิเห็นไหมทำอะไรนะกินหางตัวเองใช่ไหมคะนี่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน งูกินหาง ต่อไปนะคะ จับปลาสองมือ นักเรียนบางคนวาดให้ครูสวยเชียวนะคะ ทำสิ่งสองสิ่งในเวลาเดียวกัน ในที่สุดไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ อย่างนู้นก็จะทำอย่างนี้ก็จะทำไม่ได้เลยเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิด นักเรียนดูรูปเห็นไหม ช้างตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ใบบัวก็จิ๊ดหนึ่งเอามาปิดนะคะ ก็หมายความว่าคนที่ทำผิดย่อมไม่สามารถปกปิดความผิดของตนได้ เห็นไหม ช้างตัวเบ้อเร่อเลย ใบบัวนิดเดียวนะคะ ต่อไปซื่อเหมือนแมวนอนหวดนะคะหมายความว่าแกล้งทำเป็นซื่อจริงใจแต่จริงๆแล้วไม่ได้ซื่อไม่ได้จริงใจเลยนะ อ่ะคำนี้นักเรียนก็ได้ยินบ่อยนะคะเฒ่าหัวงู หมายถึงชายสูงอายุที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้หญิงในเชิงชู้สาวนะคะ อันนี้ได้ยินบ่อยนะ นิทานก็มีนะคะเด็กเลี้ยงแกะหมายถึงคนที่ชอบพูดปดจนไม่มีใครเชื่อถือนะคะเขาก็เปรียบกับว่าเด็กเลี้ยงแกะนะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า ตีงูให้กากินเห็นไหมตีงูให้กากินหมายความว่าทำสิ่งหนึ่งแล้วปล่อยให้คนอื่นได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเห็นไหม ตีงูตัวเองไม่ได้กินหรอกแต่ให้คนอื่นเขาเอาไปกินนะคะ ต่อไป ถมน้ำลายลดฟ้า แปลว่าประทุษร้ายต่อสิ่งที่สูงกว่าตนย่อมได้รับผลร้ายนั่นเอง ทุบหม้อข้าวตัวเองเห็นไหมหมายความว่าตัดทางทำมาหากินหรืออาชีพของตนเขาบอกว่านี่ทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะ น้ำกลิ้งบนใบบอนคนที่ตลบตะแลงมีจิตใจไม่แน่นอน บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นหมายความว่ารู้จักผ่อนปลนเข้าหากันไม่ให้กระทบกระเทือนใจกันนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ปลาใหญ่กินปลาเล็กเออบางคนทำมาให้ครูหลายคนเลยนะคะ ผู้มีอำนาจมากกว่าเอาเปรียบผู้ด้อยกว่าเห็นไหมคะตัวใหญ่ก็ฮุบตัวเล็กกินเป็นอาหาร อ้าวคำนี้เราก็ได้ยินบ่อยนะคะผ้าคีริ้วห่อทอง หมายถึงคนร่ำรวยแต่ทำตัวซอมซ่อคนเขาก็ไม่รู้นึกว่าจนจริงๆแต่ความจริงแล้วไม่จนเลยนะ ฝากปลาย่างไว้กับแมวเห็นไหมคะแมวกับปลาย่างมันก็อร่อยอะสินะคะหมายความว่าฝากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้กับผู้ที่ต้องการสิ่งนั้นนะแมวก็กินหมดใช่ไหมคะ พบไม้งามยามขวานบิ่นเขาหมายถึงว่าการพบหญิงสาวที่ถูกใจเมื่อถึงวัยชรานะคะ ไฟลนก้นนี่เห็นไหมนักเรียนบางคนนี่ถ้าครูไม่บอกว่าครูจะเก็บคะแนนก็ไม่ทำงานเห็นไหมไฟลนก้น จะทำงานต่อเมื่อจวนจะหมดเวลาเห็นไหมคะต้องรีบทำแล้วนะไฟลนก้นแล้วนะ ต่อไปนะคะ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ หมายถึงไม่ช่วยทำงานแล้วยังกีดขวางให้เขาทำได้อย่างสะดวกอีกนะคะ ยกเมฆพูดเกินจริงโดยนึกคาดเดาเอาเองแบบไม่มีหลักฐาน นักเรียนบางคนได้คำตอบมาทำงานยกเมฆมานะคะ ต่อไปอันนี้เราได้ยินบ่อยๆเลย รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี หมายความว่ารักสิ่งใดก็ต้องระวังสิ่งนั้นให้ดี แต่ต้องฝืนใจบ้างไม่ใช่หมายความว่ารักลูกก็ตีลูกตีลูกไม่ใช่นะคะเขาเป็นคำเปรียบเทียบว่าถ้าเรารักลูกก็ต้องดูแลสั่งสอนนะคะ ล้วงคองูเห่าเราได้ยินบ่อยๆเลยนะคะ ล่วงล้ำเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งที่รู้ว่าเป็นผู้มีอำนาจ เราจะได้ยินข่าวบ่อยๆนะคนร้ายเห็นไหมคะเข้าไปขโมยของในบ้านตำรวจเขาบอกว่าล้วงคองูเห่า วัวพันหลัก การแก้ปัญหาแล้วปัญหากลับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ สอนศีลไม่กินกันหมายความว่าไม่ถูกกันไม่ลงรอยกันเอออันนี้ครูชอบพูดนะ สีซอให้ควายฟังนะคะหมายความว่าสอนแล้วก็ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ สีซอควายมันก็ฟังไม่ออกหรอกนะคะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เหยียบเรือสองแคมหมายความว่าทำทีทำด้วยทั้งสองฝ่ายเพื่อประโยชน์ส่วนตน อันนี้เราจะได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดอยู่บ่อยๆนะคะอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นหมายความว่าไปอยู่บ้านใครเราก็ต้องตอบแทนเขาบ้างนะคะด้วยการช่วยเหลือทำการงาน ในนี้นะคะเขามีมาให้ บางตัวเขาไม่มีเขาจะบอกเลยว่าพวกนี้มันไม่มีข้อความหรือคำที่ใช้พวกนี้นะคะ ครูให้นักเรียนดูตัวอย่างเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะโอเคนะหยิบสมุดมาหรือยังหนังสือหยิบมาหรือยังคะอ้าวเตรียมเลยนะคะหยิบเลย เอาละค่ะนักเรียนไปหยิบหนังสือแบบฝึกพอวมาแล้วนะคะ ทุกคนหยิบมาแล้วนะ นักเรียนจะใช้ดินสอหรือใช้ปากกาก็ได้นะคะนักเรียนจะได้ลบได้ถ้ามันผิดนะคะแต่ถ้าใครคิดว่าฉันลอกไม่ผิดนักเรียนก็ใช้ปากกาได้เลยนะคะอันนี้เป็นการทดสอบแล้วนะเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกข้อความไปเขียนให้ตรงกับภาพอันนี้ง่ายๆเลยนะคะเขามีข้อความมาให้หมดแล้วนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยลองอ่านในใจดูซิ มีนกสองหัวนะคะปลาหมอตายเพราะปาก นกน้อยทำรังแต่พอตัว เขียนเข็นครกขึ้นเขา กาคาบพริก ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ดาวล้อมเดือน น้ำลดต่อผุด อ้าว นะคะเขาให้ข้อความมาเรียบร้อยเลย ให้นักเรียนเอามาใส่นะคะ ในนี้เขาจะแบ่งให้นักเรียนเห็นว่านี่คือสำนวน นี่คือคำพังเพย นี่คือสุภาษิต ครูบอกแล้วว่านักเรียนต้องสังเกตยังไงถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นสุภาษิตอะไรเป็นคำพังเพยนะคะ อ่าดูรูปนี้ ดูรูปปุ๊บเรารู้เลยว่าภาพนี้ก็คือ อะไรคะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เอาอะไรมาใส่ดี อ่า มีคนตอบนะคะ นกสองหัว ดูรูปก็รู้แล้วเห็นไหมคะ นกตัวนี้มันมีสองหัว เห็นไหม หมายความว่าคนที่ชอบไปเข้ากับสองฝักสองฝ่าย ซึ่งเขาไม่ถูกกันนะคะ เรียกว่านกสองหัว อ่า ต่อไปรูปนี้เห็นชัดแจ๋วเลย อะไรคะ อะไรเอ่ย อ่า มีคนตอบมานะคะ ดาวล้อมเดือน เห็นไหมคะ เดือนก็คือพระจันทร์ ดาวล้อมเดือนนะคะ เห็นไหมคะ หมายถึงว่าคนเด่นก็จะมีคนล้อมรอบอยู่เยอะแยะเลย อ่า ตัวนี้นักเรียนบางคนทำมาส่งครูหลายคนเลยนะ อะไรคะ กาคาบพริก เห็นไหมคะ นี่เอากาคาบพริกมาใส่ลงไปช่องนี้ ทันไหมคะ อันนี้ใส่ว่านกสองหัว อันนี้เติมคำว่าดาวล้อมเดือน อันนี้เติมคำว่ากาคาบพริก เพราะฉะนั้นสามคำนี้นะคะ เป็นสำนวนเปรียบเทียบนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะ สามคำแล้วนะ คำไหนที่เราเอามาแล้วเราตัดออกไปเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่าเป็นคำพังเพย เห็นรูป มีนักเรียนบางคนว่าเนี่ยสามรูปนี้มีนักเรียนเนี่ยทำมาให้ครูทั้งสามรูปเลยนะคะ บางคนระบายได้สวยมากเลย ครูเก็บเย็บเล่มแล้วนะ อ่ะ อันนี้ดูปุ๊บเดาออกเลย อะไรคะ อะไรเอ่ย เนี่ย เป็นครกกระเดื่องนะ ที่เขาตำข้าวไว้เลยนะนะคะ ก็ต้องเอาคำว่าเข็นครกขึ้นเขานะคะ หมายความว่าทำงานที่มันยากเกินกำลัง ภูเขาก็สูงครกก็หนัก ยังจะเข็นขึ้นไปอีก ดีไม่ดีมันก็หล่นมาทับตัวเองนะคะ หมายความว่าทำงานที่มันยากเกินกำลังตัวเอง อ้าว อันนี้ดูรูปปั๊บนักเรียนเดาได้เลย อะไรคะ เออ ปลาหมอตายเพราะปากเห็นไหมคะปลาหมอนี่มันชอบฮุบน้ำอยู่เรื่อยๆมันก็ฮุบไปเรื่อยๆนะคะไปเจอคนก็ตกเบ็ดเห็นเหยื่อตัวหนอนตัวไส้เดือนดิ้นกระดุกกระดุกมันก็ฮุบนะคะก็หมายความว่าได้รับอันตรายเพราะปากของตัวเองเห็นไหมคะ อ่าภาพนี้เห็นชัดแจ๋วเลยมีนักเรียนทำมาให้ครูด้วยคนหนึ่งนะคะ อ่า เห็นปุ๊บดูออกไหมอะไรคะ เอออันเนี้ยคืออะไรคืออะไร ที่บ้านเราก็มีในคลองบ้านเราก็มีนะคะ เออนักเรียนตอบมาแล้วน้ำลดตอผุดเห็นไหมคะพอน้ำมันลงไปตอมันก็โผล่ขึ้นมาแต่ตอนน้ำขึ้นมันไม่เห็นตอพวกนี้เรามันอยู่ใต้น้ำนะคะก็หมายความว่าพออำนาจวาสนาหมดไปความชั่วที่ทำไว้ก็จะปรากฏนะคะเขาบอกว่าน้ำลดตอผุดนะคะ อ่าภาพนี้ภาพนี้นะคะ มีนกสองตัวแล้วก็มีรังเห็นไหมคะเดาได้ไหมเดาได้ไหมคะ อ่าเรียนก็ต้องเอาคำว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ นกตัวเล็กรังก็ต้องเล็กนะคะเขาบอกว่าทำอะไรให้ดูฐานะของตนเองนะคะให้เหมาะสมกับฐานะนะคะนกตัวเล็กทำรังใหญ่ก็เหนื่อยนะคะต้องไปหาอุปกรณ์มาสร้างรังเยอะมากก็บอกว่าให้ดูฐานะของตัวเองนะคะ อ่าภาพนี้ภาพนี้ดูสิคะ อะไรคะนี่นั่งทำอะไรเอ่ยหลับตานั่งขัดสมาธิตั้งจิตแน่วแน่ นะคะ อ่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะคะธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมใครเขียนไม่พอบรรทัดบนก็ต่อบรรทัดล่างนะคะอืมนะคะ อ่าภาพต่อไป นะคะ ดูแล้วก็ต้องเข้าใจได้ทันที นักเรียนเป็นเด็กแบบนี้หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะอ่ะครบแล้วนะ อันนี้ใส่ว่า นกน้อยทำรังแต่พอตัว ภาพนี้ใส่ว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นะคะภาพนี้ใส่ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี อ่ะครบนะคะตรงนี้ครูไม่ต้องสอนแล้วให้นักเรียนไปอ่านเองเพราะครูสอนไปแล้วในคลิปนะคะอ่ะเราดูหน้าต่อไป เอานะคะนักเรียนเราเปิดหน้าเจ็ดสิบกับหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะคะหน้าเจ็ดสิบเขาให้นักเรียน ไปอ่านอ่านนะคะว่าอะไรบ้างที่เป็นสำนวนอ่านเองนะใครอ่านหนังสือไม่ออก อะไรเป็นคำพังเพยอะไรเป็นสุภาษิต เดี๋ยวนักเรียนต้องมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ไปอ่านเองนะอ่านเองนะคะไม่รู้ว่าครูออกข้อสอบหมดละครูถือว่าให้นักเรียนทำแล้วนะคะ อ่ามาดูตรงนี้ มาทดสอบซิเขาบอกว่า ให้นักเรียนนำสำนวนที่กำหนดไปเขียนให้ตรงกับความหมาย ไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะคะนักเรียนดูมีคำว่า มือถือสากปากถือศีล ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด โลภมากลาภหาย ความไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐเห็นไหมคะทั้งหมดมีอยู่ห้าข้อ ให้นักเรียนดูข้อความความหมายที่เขาให้ไว้แล้วก็จะเอาคำไหนมาใส่ก็ลอกข้อความมาใส่ เขียนหนังสืออย่าให้มันเล็กเกินไปแล้วก็อย่าให้ใหญ่เกินไปนะคะนักเรียนบางคนเขียนหนังสือตัวเบ้อเริ่มเลยนะ อ่ะเขาบอกว่าอยากได้สิ่งใดมากๆในที่สุดอาจไม่ได้อะไรเลย เออ เขาแปลว่าอย่างนี้ นักเรียนคิดว่ามันน่าจะตรงกับข้อไหนคะ ข้อไหนเอ่ยข้อไหน อ่ะครูเฉลยเลยนะตรงกับนักเรียนคิดได้ไหม โลภมากลาภหายนะคะอันนี้ต้องเอาคำว่าโลภมากลาภหายมาใส่นะคะเอาคำไหนมาแล้วดินสอติ๊กไว้จะได้รู้ว่าเอามาแล้วนะคะ ข้อต่อไป ประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่ย่อมปลอดภัย เออประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่ย่อมปลอดภัยเออมันมีตัวอย่างให้เราดูนะสังเกตง่ายๆเลยมันน่าจะตรงกับข้อไหนนะ ข้อไหนเอ่ยข้อไหนเอ่ย อ่าครูเฉลยนะข้อนี้เห็นไหมคะมีผู้ใหญ่เหมือนกันเลยเดาไว้ก่อนนะคะต้องเอาคำว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด เพราะฉะนั้นข้อสองต้องเอาว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด ไม่ใช่เดินข้างหลังแล้วหมาไม่กัดนะคะแต่เขาหมายความว่าประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่ย่อมปลอดภัยนะคะ ข้อสองแล้วนะติ๊กไว้นะข้อสอง ต่อไปนะคะมักแสดงตัวว่ามีศีลธรรมแต่กลับประพฤติชั่ว เห็นไหม มักแสดงตัวว่ามีศีลธรรมแต่กลับประพฤติชั่ว เออดูสิคิดว่าเป็นข้อไหน แหมมีศีลมีธรรมนะธรรมะธรรมโมนะแต่กลับประพฤติชั่ว นะคะ อ่าคิดหรือยังคิดหรือยัง คิดหรือยังคะ อ่าครูเฉลยนะข้อสามนะคะต้องตรงคำว่า มือถือสากปากถือศีล เห็นไหมคะมือก็ถืออาวุธที่จะทำร้ายเขาแต่ปากก็บอกว่าฉันเป็นคนธรรมะธรรมโมนะถือศีลนะนะคะเพราะฉะนั้นข้อสาม ต้องเติมคำว่ามือถือสากปากถือศีลนะคะ เสร็จหรือยัง ตอบเติมเสร็จหรือยังคะเขียนหนังสือให้ไวขึ้นนะเดี๋ยวตามครูไม่ทันแล้วเดี๋ยวหนึ่งก็จะเว้นเอาไว้นะ ข้อสี่นะคะ มีความรู้มากแต่ไม่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์เห็นไหมความรู้เยอะแยะเลยแต่พอยามคับขันแล้วไม่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เลย ตรงกับสุภาษิตหรือสำนวนว่ายังไงคะ ความรู้เยอะเห็นไหม แต่พอเวลาจริงๆแล้วไม่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเลย อ่ะ คิดออกไหมคะคิดออกไหม อ่ะครูเฉลยนะคะตรงที่นักเรียนคิดไหมมีความรู้นักเรียนก็เดาได้เลยว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเห็นไหม มีความรู้เยอะแยะเลยแต่ไม่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์เห็นไหมคะ อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายใครๆก็ชอบ การมีสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การมีสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ต้องเดาแล้วเหลือข้อสุดท้ายแล้วนะคะก็ตรงกับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะข้อห้าต้องใส่ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นะคะแสดงว่าใครๆก็อยากสุขภาพแข็งแรงนะคะอ้าวครบไหม ครบไปยังคะ ข้อหนึ่ง โลภมากลาภหาย ข้อสองเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด ข้อสาม มือถือสากปากถือศีล ข้อสี่ อะไรคะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ข้อห้า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เสร็จไหมคะเสร็จไหม อ่าเสร็จนะคะอ่าดูข้อต่อไป เขาบอกให้เรียนเติมชื่อสัตว์ ในคำพังเพยที่เราอ่านมาที่ครูสอนมายกตัวอย่างมามีเกี่ยวกับสัตว์เยอะแยะเลยนะคะ เขาให้นักเรียน เลือก เขาบอกให้นักเรียนเลือกมาเติมให้หมด ครูให้เติมก่อนนะครูยังไม่ต้องอธิบายความหมายนะให้เติมก่อนเลยนะคะ อ่า ผ่านมาแล้วรูปนี้เห็นรูปก็รู้เลยว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะข้อนี้เลยเห็นรูปปุ๊บ อะไรคะเติมอะไรคะเติมสัตว์ชนิดไหน เมื่อกี้ก็มีแล้วเติมอะไรคะรูปนี้ตัวอะไรเออ สีซอให้ควายฟัง เห็นไหม ต่อไปนะคะนี่อะไรนี่ตัวอะไร ตัวอะไรคะ อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะเออ ตัวนี้ก็เป็นคมเขาโค โคก็คือวัวใช่ไหมคะ คมเขาโคขืนให้กินหญ้า ครูยังไม่ต้องให้อธิบายความหมายนะ อ้าวอันนี้เออ อะไรคะเห็นรูปปุ๊บรู้เลยว่าสัตว์อะไร เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอืมนะคะนพคุณเขาว่าภาพนี้ไหมครูสวยเชียวนะคะ อ่ะต่อไปเห็นปุ๊บก็รู้ว่าเขียนเสือให้วัวกลัว นะคะอ้าวใส่ได้สีแล้วนะใครทำข้อนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเห็นสัตว์แล้วบอกไม่ถูกเลย บอกให้ถูกนะคะครูยังไม่ได้อธิบายเลยนะให้เติมสัตว์ลงไปในนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะอ้าวดูหน้าต่อไป อ่ะต่อนะคะ หน้าเจ็ดสิบสอง มีอีกสี่สัตว์มีสัตว์อีกสี่ชนิดเออ อันนี้ รู้ใช่ไหมคะ ปลาปลาอะไรใส่ปลาอย่างเดียวไม่ได้นะคะนี่ปลานี้ผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาชอบนะเอาไปต้มส้มต้มเค็มอร่อยนะนะคะ ปลาหมอ ตายเพราะปากต้องใส่ว่าปลาหมอนะคะใส่ปลาอย่างเดียวครูไม่ให้นะ ปลาหมอตายเพราะปาก อ่าอันนี้ก็ต้องดูออกอะไรคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง อันนี้ดูสิเนี่ยแผ่แม่เบี้ยใหญ่เลยนะคะเขาบอกว่าหมองูตายเพราะงูเห็นไหมคะ หมองูรู้จักหมองูไหมเออตายเพราะงูเพราะฉะนั้นคนที่ทำอะไรแล้วเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมักจะได้รับอันตรายต่อสิ่งที่ตัวเองชำนาญนะคะ อ่าตัวอะไรตัวนี้นะคะ น้ำตาลใกล้มดใครจะอดได้ อ่าครบใช่ไหมคะ ปลาหมอ ไก่ งู มด นะคะ นักเรียนครบหมดแล้วอันนี้ครูให้นักเรียนเลือกทำเองนะคะนักเรียนอยากได้ตัวไหน เมื่อกี้ก็มีแล้วสี่ภาพอันนี้สี่ภาพนะคะให้นักเรียนเขียนมาให้ครูเลยแล้วบอกความหมาย ใครหาความหมายไม่ได้ไปเบิดไปเปิดดูในความใบความรู้ที่ครูให้มา หรือไปเปิดในหนังสือหลักภาษานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่แปดแล้วก็ลอกมาให้ครู ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะหลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วครูจะเก็บเล่มนี้มาตรวจ เข้าใจนะคะอ่ะของใครยังทำไม่ทันยังไม่เสร็จทำให้เสร็จนะคะทำให้เสร็จนะคะวันนี้ครูก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะครูบอกแล้วว่าเทอมสองมียากอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องคำสุภาษิตและก็คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ทำให้เสร็จนะคะอย่าเว้นไว้เฉยๆนะคะคนที่ยังไม่ตื่น ดูแล้วก็รีบทำทันทีนะคะ วันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะเขียนหนังสือให้อ่านออกนะสวัสดีค่ะ